สวัสดีครับ พบกับโน้ต JSracingwheels ครับ นี่ รถ 90 นี่กระแสกำลังมาครับ รถ 90 ใครที่ชื่นชอบรถ 90 นะฮะ ผมคนหนึ่งครับ ชอบครับ เพราะว่ารถมันมีตำนาน แต่วันนี้ไม่เกี่ยวเลย
แต่วันนี้ไม่เกี่ยวเลย
ใน EP นี้ไม่เกี่ยวรถ 90 เลยนะครับ นี่ครับ คันนี้ฮะ ไม่ใช่รถ 90 ครับ เป็นรถปี 2021 ครับ วันนี้ฮะ Legender ครับ สีดำคันนี้ฮะ ก็อีกเช่นเคยครับ JSracingwheels เราก็ดูแลในเรื่องตกแต่งนะครับ แล้วก็อัปเกรดสมรรถนะช่วงล่างแล้วก็ความสวยงามครับ อย่างคันนี้ครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมมาครับ เริ่มเลยฮะล้อฮะ Lenso RTG ครับ สีดำด้านนะครับ ขอบ 20 สเปคกว้าง 9.5 Offset 15 นะฮะ ยางครับ Toyota ST3 265 50 20 Made in Japan นะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ฮะ การขับขี่ทั้งทางแห้งทางเปียกนะครับ ล้อยางชุดนี้พอใส่ไปแล้วไม่ได้ยื่นออกนอกซุ้มรถนะครับนะฮะแล้วก็เลี้ยวไม่ติดซุ้มนะครับผมโอเค คลิปนี้ทำอยากให้คนเห็นว่ารถดำเนี่ยรถสีดำใส่ล้อสีดำสไตล์แบบนี้มันก็สวยมันก็โหดดูดุดันนะฮะช่วงล่างฮะ Profender Tune Series ครับ Two Way นะฮะ Two Way ก็คือปรับได้ 2 ทางนะครับ ช่วงความหนืดในช่วงยืด rebound ความหนืดในช่วงยุบ bump ฝั่งละ8 step นะฮะต้องบอกก่อนนะครับโช้ค Tune Series เนี่ย เป็น step load นะครับคันนี้โหลด 1.5 นิ้วใช้งานร่วมกับสปริงโหลดออสซี่นะครับต้องบอกก่อนโช้ค Tune Series เนี่ยมันเป็นโช้คลูกสูบขนาดใหญ่นะครับเวลาขับความเร็วต่ำนะครับจะมีความรู้สึกแน่นๆกระชับ ตึงๆสักเล็กน้อยนะฮะตึงๆสักเล็กน้อยนะฮะแต่ความเร็วสูงเนี่ยมันคือ point หลักของเขานะครับ point หลักของเขาคือความเร็วสูงขับได้เนียนขับได้นิ่งขับได้แน่นในสไตล์สายโหลดถ้าใครที่ใช้ความเร็วเดินทางเนี่ยความเร็ว 160 ถึง 180 ตัวนี้ตอบโจทย์ครับนะฮะ step นี้ก็นั่งใช้งานได้ 5-6 คน 6 คนรวมสัมภาระได้สบายนะครับไม่ยันไม่ติดซุ้มนะฮะ step นี้ JS เซตให้คันต่อคันนะครับผม อุปกรณ์เพิ่มเติมของช่วงล่างฮะมาด้านนี้ดีกว่า รถโหลดเนี่ยมุมองศามันจะเสียไปนะครับก็ต้องใส่ ปีกนกปรับองศานะครับของซันนะครับต้องบอกก่อนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมประสิทธิภาพให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ปีกนกตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ชดเชยค่ามุมล้อที่เสียไปในรถโหลดนะครับแล้วก็ทำให้การตั้งศูนย์มุมล้อได้ค่ามาตรฐานทำให้รถขับขี่กระชับมากขึ้นนั่นเองนะฮะกับเจ้า ปีกนกตัวนี้นะฮะชุดลูกหมากกันโคลงปรับองศาทั้งหน้าและหลังนะครับก็เหมือนกันครับตัวนี้มันปรับระดับปรับระยะนะฮะเพราะว่าเวลารถโหลด มุมของ ของกันโคลงก็จะเพี้ยนไปนะครับตัวนี้ก็จะปรับระยะของมุมกันโคลงให้มันอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รถคมเลี้ยวจิกโค้งได้ดีนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับทำหน้าที่ทำให้รถมันเลี้ยวจิกโค้งได้มันนะครับปีกนกช่วยให้กระชับแน่นขึ้นลูกหมากตัวนี้ทำให้จิกโค้งคมขึ้นนะครับใส่2อย่างนะครับดีขึ้นเห็นผลอย่างแน่นอนแต่ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะฮะมาอุปกรณ์เพิ่มความแรงสักนิดนึงนะฮะกรองอากาศนะครับ Data Tech นะครับก็ใส่แทนกรองเดิมได้เลยนะฮะตัวนี้ก็ทำให้อากาศโฟลว์ดีขึ้นนะครับใช้งานได้ยาวนานแสนกิโลเมตรนะครับทำความสะอาดโดยใช้น้ำเปล่าล้างนะฮะชุดกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ A-Box นะฮะตัวนี้ก็ช่วยอัตราเร่งไม่หน่วงนะครับกดคันเร่งแล้วรอบและแรงบิดใช้งานได้อย่างทันท่วงทีนะครับตัวนี้นะฮะใส่ไปแล้วเนี่ยไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับไม่มีผลต่อแรงม้านะต้องบอกก่อนแต่ว่าทำให้คันเร่งตอบสนองเร็วขึ้นอัตราเร่งออกตัวดีขึ้นนะครับต่อท้ายด้วยครับชุดท่อไอเสีย JS Exhaust ครับแบรนด์ของเราเองฮะอันนี้ตัวนี้จะเป็นเลือกลูกค้าเลือกเป็นปากด้านลุงนะครับท่อของผมตัวนี้เป็นสูตรให้แรงบิดช่วงกลางนะครับกับช่วงปลายนะครับก็คือใช้ความเร็วนะครับเดินทางไกลได้ดีนะครับแรงบิด torque ในช่วงรอบกลางๆมามากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับยิ่งผนวกกับใช้งานร่วมกับกล่องคันเร่ง A-Box นะครับโอ้โหต้นยันจบครับขับมันขึ้นที่สำคัญครับเสียงไม่ดังครับกับท่อ JS Exhaust นะฮะ สำคัญอีกชิ้นฮะ ทุกคลิปพูดทุกคลิปฮะไฟรถ Fortuner Legender มันชอบไปแยงตาเพื่อนร่วมทางฮะใส่ครับตัวปรับไฟหน้า5 step ครับ JS เรา พร้อมติดตั้งฮะก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะตรงรุ่นทุกอย่างนะครับผมโอเคเซตนี้ต้องบอกก่อนใช้เวลาทำเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก5ชั่วโมงนะครับ5ชั่วโมงนะฮะ Toon Series จะทำนานกว่า Queen Series นะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะกว่าแล้วก็ setting ยากกว่านะครับรอชมครับว่า Fortuner Legender ลำดำคันนี้ครับเสร็จออกมาแล้วหล่อแค่ไหนสวยแค่ไหนติดตามชมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Legender ดำคันนี้ฮะเครื่อง 2.4 ลิตรขับเคลื่อน 2 ล้อครับชุดใหญ่ไฟกระพริบครับไปดูกันครับ ล้อฮะ Lenso RTG ขอบ 20 ดำด้าน matte black ครับตัวนี้กับรถสีดำเป็นไงฮะ หล่อนะฮะ อารมณ์นะฮะ look อารมณ์เนี่ยมันจะแนวแบบดุดันอารมณ์แบบเจ้าพ่อมาเฟียนะครับรถดำล้อดำที่สำคัญครับ ฟิล์มดำด้วยนะฮะคันนี้ฮะ ขอบ 20 ครับยางโตโย ST3 265 50 20 ครับ ส่วนทรงองค์เอวของยางนะฮะสวยงามครับแก้มยางเขาสวยอยู่แล้วตัวนี้นะฮะแล้วก็ step ของล้อนะฮะ20 กว้าง 9 นิ้วครึ่งออฟเซ็ตบวก 15 ดูฮะ ไม่ล้นนะฮะไม่ล้นนะฮะบอกก่อนนะฮะไม่ล้นนะฮะ ทรงสวยครับพอดีซุ้มฮะใครที่กลัวล้อล้นตัวนี้ไม่ล้นนะครับที่สำคัญครับ เลี้ยวไม่ติดนะฮะ Fortuner เนี่ยจะมีปัญหา ถ้าล้อที่ล้นมากๆเนี่ยเวลาเลี้ยวมันจะไปติดบังโคลนนะครับแต่ว่ามันแก้ได้นะครับเพราะว่ารถ PPV อย่าง Fortuner เนี่ย ล้อเนี่ยมันสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้คือมุม caster นะฮะสามารถเดินหน้าถอยหลังได้อยู่ที่การตั้งศูนย์นะฮะก็แล้วแต่ยางแล้วแต่ทรงรถด้วยนะครับบางคันใส่ล้อสเปคเดียวกันแต่เลี้ยวติดก็มีก็อยู่ที่การตั้งศูนย์ล้อสามารถตั้งแก้อาการได้เพราะว่าล้อสามารถขยับเดินหน้าได้เพื่อหลีกเลี่ยงการเลี้ยวแล้วชนบังโคลนครับแต่จริงๆถ้ามันติดแต่มันไม่ได้ติดเหล็กตัวรถเลยมันติดแค่บังโคลนชิ้นนี้นะครับผมโอเคฮะช่วงล่างครับคันนี้ฮะ เลือกโหลด 1.5 นิ้วนะครับเพราะว่า step ทรงเน้นใช้งานนะครับคันนี้ก็เป็น Profender Twin Series Two Way หน้าหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดลูกสูบใหญ่นะครับ Twin Series เนี่ยจะเป็น Profender ที่ตัวโหลดที่เน้นสมรรถนะในการขับขี่โดยความเร็วสูงนะครับตัวดีไซน์ของลูกสูบเขาจะค่อนข้างจะใหญ่นะฮะคันนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวพาให้ดูโช้คนิดนึงฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะตัวโช้คเขาค่อนข้างจะบึกบึนนะฮะตัว sub tank นะครับ ฝั่ง sub tank นี่คือปรับฝั่งขา bump ก็คือ compress นะครับปรับได้8 step rebound ปรับได้ที่ขาตัวโช้คนะฮะ อุปกรณ์จำเป็นนะครับเจ้าปีกนกปรับองศาแล้วก็ลูกหมากกันโคลงปรับระยะคันนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยฮะให้ดูอีกครั้งฮะให้ดูตัวเจ้าชุดปีกนกปรับองศาเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะของซันนะฮะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงปรับระยะนะฮะทำให้กันโคลงอยู่ในแนวระดับที่พร้อมใช้งานนะครับใส่2ชิ้นนี้ก็ขับขี่คมขึ้นนะฮะตั้งศูนย์ได้ระยะได้มุมมาตรฐานมากขึ้นเลี้ยวคมขึ้นจิกโค้งมากขึ้นนะครับกับเจ้าตัวนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะโอเค พวกเราตรงก่อน ต้องบอกก่อน feeling เนี่ย feeling โช้ค Profender Twin Series ตัวนี้นะครับใส่กับ120แบบเนี้ยความเร็วต่ำนะครับต้องบอกอย่างนี้ รถเดิมๆความเร็วต่ำเขาจะ นุ่มกว่าแต่มันรถเดิมจะนุ่มแบบนุ่มย้วยอันนี้เขาจะนุ่มแน่นนะครับเขาจะนุ่มแน่นขับแบบแนวแบบกระชับกระชับนะฮะ ความเร็วสูงไม่ต้องพูดถึงครับลืมโช้คเดิมไปได้เลยนะครับขับขี่มันตั้งแต่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยัน190ที่รถมันวิ่งได้รถคุณจะนิ่งขับสบายถ้าทำแบบ full set แบบนี้สำนัก JS จัดให้ครับขับดีแน่นอนนะฮะ คันนี้ฮะก็จะใส่ลูกหมากกันโคลงปรับระยะในด้านหลังด้วยนะครับจะมีด้านหลังด้วยนะฮะให้ กันโคลงหลังได้ระยะ step มากขึ้นนะครับส่วนท่อไอเสียฮะนี่ present เลยฮะ JS Exhaust นะฮะ JS Exhaust นะเป็นแบรนด์ของเราเองนะฮะตัวนี้ก็ เน้นนะครับแรงบิดนะครับในช่วงกลางนะครับจนถึงรอบปลายขับขี่สนุกขึ้นนะฮะเดี๋ยวลองฟังซุ้มเสียงกันสักนิดนึงไหมนะ ไปฟังซุ้มเสียงหน่อย เป็นไงฮะซุ้มเสียง ไม่ดังนะครับผมบอกก่อนไม่ดังหนวกหูนะฮะ ถ้าจะให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ดังเพิ่มขึ้นจากท่อเดิมๆเนี่ยอยู่ประมาณ 15% ถึง 20% นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นปากปลายรุ้งด้านนะฮะโอเคมาดูอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ใส่เข้าไปนะครับท่อตัวนี้มันช่วยอัตราเร่งในช่วงรอบกลางรอบปลายนะครับในช่วงรอบต้นนะครับลูกค้าเลือกใส่ในชุดคันเร่งปรับไฟฟ้านะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ A box นะครับปรับ step การขับขี่ได้นะฮะก็จะให้อัตราเร่งในช่วงต้นดีขึ้นนะครับแล้วคันนี้ก็ใส่ตัวปรับไฟหน้า5 step เข้าไปด้วยนะครับผมก็ เป็นไงครับ step Legender ล้อขอบ 20 ผมเรียกแนวนี้ว่าแนวเจ้าพ่อมาเฟีย นะฮะโหลดทรงสวยใช้งานได้จริงนะครับ step เนี้ยนั่ง 6 คนสบายนะครับ6 คนสบายไม่ติดซุ้มไม่ยันโช้คโช้คไม่ยันแกนนะฮะ6 คนบวกสัมภาระชิวๆนะครับแต่ถ้าใครบอกว่านั่ง 7 คนแล้วสัมภาระเต็มพิกัดบ่อยๆผมแนะนำนะ standard ส่วนสูง standard ก็จะเหมาะสมกับการขับขี่การใช้งานมากกว่านะครับหรือถ้าใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้าไปในช่อง YouTube JSracingwheels นะฮะไปดูใน EP ที่ผมทำโหลด 1.5 นิ้วหรือโหลด 2 นิ้วนะครับว่าขับขี่เป็นยังไงนะฮะก็ยังไงฝากผลงานเพิ่มเติมในเพจ Facebook ร้านนะครับ JSracingwheels ครับ ร้านเราตั้งอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับยังไงดูคลิปนี้และช่วยมาอุดหนุนที่ร้านด้วยนะครับผมเราจะได้มีผลงานดีๆแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมการันตีนะฮะผลงานจากทาง JS นะครับคุณภาพคับแก้วอย่างแน่นอนนะครับดูจบคลิปครับเดี๋ยวขึ้นราคาให้แล้วก็ขึ้นเบอร์โทรของแอดมินและพนักงานของร้านเราให้ทั้งหมดครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
You don't know what you do to me, between me and you. I feel a chemistry. I won't let no one come and take your place. 'Cause the love you give, it can't be replaced.